ที่นี่คือ Kidzilla สนามเด็กเล่นในร่มใจกลางกรุงเทพ อบอุ่นปลอดภัย และเต็มไปด้วยโซนเสริมพัฒนาการค่ะ
พร้อมกันนะ ลงสไลเดอร์พร้อมกันเลย three two one go โอ้ มีอะไรให้เล่นบ้างนะ
อ้าว เก้าอี้ให้เรานั่ง
ใช่เรามีเก้าอี้จิ๋วด้วยให้หนูนะกันนั่งสบายไหมเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันมาโอ้นั่งสบายปะมาดูกันแล้วทำกับข้าวอะไรกันดีตอกไข่มาเลย
อ่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะมีของเล่นเสริมทักษะเป็นเชฟต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีโซน pretend play ค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเราอะอยู่บนบ้าน แล้วเราก็มาที่เมืองกันอุ้ยที่เมืองของครูเนี่ยนะ หรือเมืองในจินตนาการของหนูเนี่ยนะ มีอะไรต่างๆมากมาย มีร้านอะไร มีร้านอาหาร โรงพยาบาลสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีที่อาบน้ำ
ร้านไอติม
อ่ามีร้านไอติมอีก แล้วตรงนี้เป็นอะไรดีคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
มีซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่วันนี้เราจะมาทำกันก็คืออ่านหนังสือนิทานค่ะ ที่ Kidzilla นะคะก็จะมีหนังสือนิทานหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไหมหนูอยากให้คุณครูอ่านเล่มไหนให้ฟังดีคะ หนังสือภาษาญี่ปุ่นตัวนี้นะคะ สอนเรื่อง healthy habit นะคะ ให้กินให้อร่อย แล้วก็ยังไงให้กินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมอุ๊ยแครอทไม่ชอบกินเลย มีเอ๊ะกระต่ายอุ๊ยแต่กระต่ายชอบกินแครอทนะยำยำยำไม่ชอบกินยำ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  ไม่ชอบกิน ถ้าเราเนี่ยนะ ไม่กินอาหารอะไรเราจะเป็นยังไง ผอม เห็นผอมไหม ผอมเห็นแต่ซี่โครงเลยใช่ไหม
เนี่ย
โอ้โหเด็กคนนี้ก็เลยหันมากินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ยำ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 
วันนี้น้องจีด้าสนุกมากเลยค่ะ